สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันไหมคะวันนี้พี่กันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพิ่งเลิกงานมาค่ะ ค่ะวันนี้พี่กันจะพาทำข้าวหลามไร้กระบอกนะคะ อุปกรณ์สำหรับทำข้าวหลามไร้กระบอกนี้นะคะ พี่กันก็ต้องการกระดาษไขค่ะ กระดาษไขนะ แล้วก็กระดาษฟอยล์ค่ะนะ ค่ะนี่ก็คืออุปกรณ์ที่จะใช้แทนทดแทนกระบอกข้าวหลามนั่นเองนะคะ ถ้าเราไปดูกันเลยไปดูวิธีทำกันเลยนะคะว่าเราจะทำยังไงแล้วก็มี วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะค่ะไปดูกันเลยค่ะ ตามพี่กันมา ค่ะก่อนอื่นเลยเนาะ เราจะไปนึ่งข้าวกัน ข้าวนี้ ข้าวเหนียวนะคะ ได้แช่น้ำไว้1 คืน เราจะมาล้างน้ำออกนะคะ แล้วเราไปนึ่งกันเนาะ ใช้ข้าวเหนียว1 กิโลกรัมนะคะ นี้เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคะ ดูกันเลยทำกันยังไงเนาะหม้อนึ่งใส่น้ำ ตั้งบนเตานะคะ แล้วก็ข้าวที่เราล้างเสร็จเมื่อกี้เนี่ย ตั้งข้างบนแล้วเราก็นึ่งไปเลยนะคะ ค่ะมาดูตอนที่ข้าวเราสุกนะคะค่ะระหว่างที่รอให้ข้าวเหนียวเรากำลังนึ่งอยู่นะคะ เรามาทำน้ำกะทิไว้รอ ข้าวเหนียวที่ก่อนที่จะสุกจะได้ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ น้ำกะทิที่จะทำกับข้าวหลามไร้กระบอกนะคะ เราต้องการน้ำตาลทราย 400 กรัม เกลือ 2 ช้อนชา ถั่วดำแช่ค้างคืนแล้วก็ไปต้มจนสุกนะคะ นี่ค่ะ แช่1คืนนะคะ แล้วก็ต้มให้สุกเลยประมาณใช้ประมาณ 45 นาทีให้ต้มให้สุกนะคะ กะทิหัวกะทิ100 1,000 ตี 1,000 ml นะคะ แล้วก็ อยู่ที่เมืองนอกไม่ค่อยมีใบเตยนะคะ ที่พี่กันเอาแช่ตู้แข็งไว้นะคะ อันนี้ใบเตยนะคะ เราจะมาทำน้ำกะทิกัน ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปนะคะ ใส่ไปเลย พี่กันใช้ชาวเกาะนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำตาลทราย 400 กรัม จะหวานมากหวานน้อยแล้วตามใจคนรับประทานเลยนะคะ เกลือ 2 ช้อนชาค่ะ ใส่ไปเลย ใบเตย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตั้งไฟนะคะ ให้น้ำตาลของเราละลายนะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้พี่การเปิดไฟแล้วนะคะ เราจะกวนหัวกะทิของเราให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ ค่ะ เราจะ คนเข้าไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลเขาละลายนะคะ อย่าไม่ต้องให้เดือดปุดๆนะคะ ก็แค่ให้มันอุ่นขึ้นน้ำตาลละลายแล้วเราก็จะปิดไฟนะคะ ทุกๆอย่างทำที่ ต่างประเทศต่างแดนนะคะ ทุกอย่างเราต้องดัดแปลงทุกอย่าง แม้กระทั่งใบเตยเราก็ยังได้ไม่สดเลยนะคะ ต้องเอามาจากแช่แข็งนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายแล้วนะคะ พี่กันเพิ่งปิดไฟเมื่อกี้นี่เองนะคะ เราก็จะเอาใบเตยออกไปทิ้งเลยนะคะ ออกไปไว้ตรงนี้เลย แป๊บหนึ่ง ค่ะ ข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้ก็ สุกแล้วนะคะ อันนี้ก็ร้อน นี่ก็ร้อนนะคะ พี่กันจะเทข้าวเหนียวลงไปเลยนะคะ เข้าไปในนี้เลย ค่ะ โอเค ฉ่ำๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ถั่วดำค่ะใส่ไปเลย ทีนี้เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ หอมมากๆค่ะหอมใบเตยหอมน้ำกะทิค่ะหอมมาก ค่ะ เมื่อทุกอย่างมันเข้ากันแล้วนะคะ เปิดไฟ นะคะ แล้วเราก็จะเอาไป ผัดเขานิดนึง มา10 นาทีนะคะ ผัดไปเลย นี่ค่ะพี่การผัดมาประมาณ15 นาทีนะคะก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะไปพักเขาไว้นะคะ ประมาณ20 นาทีแล้วก็จะกลับมาดูกันนะคะ ใส่เคลงเฟรมปิดไว้ค่ะ ค่ะใส่เคลงเฟรมปิดไว้นะคะแล้วเราจะพักเข้าไว้20 นาทีเดี๋ยวกลับมาดูตอนหลังจาก20 นาทีนะคะนี่ค่ะ20 นาทีผ่านไปนะคะ ข้าวเหนียวก็จะอิ่ม น้ำกะทินะคะคือเขาจะ อิ่มตัวกับน้ำกะทินะคะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยนะคะ ประมาณนี้ เนาะ โอเคค่ะ เราไปห่อกันเนาะ นี่จ้า นี่ก็คือ สิ่งที่เราพูดถึงว่าข้าวหลามไร้กระบอกนะคะ พี่การก็จะใช้กระดาษไขนะคะ ตัดแบบนี้แล้วก็แผ่นฟอยล์แบบนี้นะคะ มาวางไว้ นะคะ แล้วเราก็จะทำ การห่อนะคะ อ๋อลืมไปเรามีศาสตร์สำหรับห่อซูชินะคะเพื่อ support เขาเวลาเราม้วนเขานะคะเนาะ โอเค แบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะประมาณนี้ ประมาณนี้เลย ค่ะ โอเค อุ๊บ ขอโทษขอโทษ นี่ค่ะ โอเค ใหม่ใหม่ ค่ะกดเข้ามาหาตัวเรานะคะให้แน่นๆค่ะ แล้วเราก็ จะโรลเข้าไปอย่างนี้ค่ะ โรลไปเลย นะคะ โอเค หมุนสลับข้างกันนะคะ หมุนไปนี้ ได้แล้วค่ะหนึ่งอัน แล้วทำต่อเลยนะคะ ค่ะ ข้าวหลามและกระบอกก็ห่อเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็จะไปอบ20 นาทีนะคะ แล้วก็ใส่ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องอบนานนะคะเพราะว่า ข้าวและทุกอย่างในส่วนผสมนี้เขาสุกกันหมดแล้วเราแค่อยากให้เขา แห้งลงสักนิดนะคะ นี่นะคะนะ เปิดเตาอบเปิดไฟ200นะคะ200 องศา เข้าไปอบเลย20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ลองเปิดดูดูสิว่าจะเป็นยังไง ร้อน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  โอ้ สวยน่ารับประทานมากค่ะ ดูซิดูซิ โอ้ นี่ค่ะ หอมมากๆค่ะ หอม ใบเตยกับกะทินะคะ โอ้โห ลองชิมดูค่ะ ถั่ว อร่อยค่ะ แต่พี่กันคิดว่าตอนเย็นยังจะอร่อยมากกว่านะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ไงก็พี่กันขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ที่จะทำคลิปต่อไปนะคะอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะแจ้งเตือนสำหรับคลิปต่อไปนะคะ ค่ะงั้นเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย